เป็นอะไรมาวันนี้หน้าตาตกใจมาเชียว
แย่แล้วค่ะบอสทองจะเป็นขาขึ้นไหมคะ ลูกค้าชาวใต้นะคะร้อนร้อนหนาวหนาวกระสับกระส่ายกันไปหมดแล้วค่ะ
ร้อนร้อนหนาวหนาวกระสับกระส่ายกันไปหมดแล้วค่ะ
แต่ลูกค้าชาวดอยเนี่ยสดชื่นสดชื่นค่ะ
ตามนั้น สวัสดีครับวันนี้เจอกันวันอังคารที่ 21 มีนาคมนะฮะกับเทพพยากรณ์วันนี้ทองคำนะฮะค่อนข้างจะสดใสนะครับกับฝั่งบายนะฮะ ดูเหมือนว่าทองคำตอนนี้นั้นจะกลับกลายเป็นขาขึ้นแล้วใช่ไหมนะครับคลิปนี้เนี่ยต้องไปติดตามชมกันเลยครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับกราฟทองในสัปดาห์กันอยู่นะฮะตอนนี้เห็นไหมฮะทองคำในสัปดาห์นั้นค่อนข้างที่จะมีนัยสำคัญมากๆเลยนะฮะมองว่า RSI นะครับแล้วก็ Stochastic รวมถึง MACD นั้นบอกว่าตอนนี้ฉันเป็นของสัญญาณ Bullish Momentum อยู่นะครับก็คือว่าเป็นสัญญาณขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ครับเราจะดูสัญญาณของ RSI และ Stochastic กันนะครับว่าสัญญาณเป็นสัญญาณ bullish ยังไงเห็นไหมฮะตอนนี้สัญญาณของ Stochastic เองฮะยืนเหนือเส้น 80 นะครับ RSI ก็เช่นเดียวกันนะครับยืนเหนือเส้น 70 ซึ่งบ่งบอกว่าสัญญาณอย่างนี้อันตรายมากๆครับสำหรับฝั่งขายนะครับส่วน MACD ก็เช่นเดียวกันนะครับเส้น Signal Line เริ่มอยู่ในส่วนของ Histogram แล้วนะครับบ่งบอกสัญญาณว่าสัญญาณแบบนี้เป็นสัญญาณขึ้นนะครับ และเมื่อมาขีดเส้น Trend Line กันนะครับก็จะเห็นว่าแนวต้านในสัปดาห์นั้นอยู่ที่บริเวณ 2,033 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีเขียวนี่เลยนะฮะเดี๋ยวผมเรียกวงกลมให้ดูแล้วกันนะครับ นี่เลยเห็นไหมฮะ แนวต้านสำคัญนะครับในรายสัปดาห์นั้นมองว่าอยู่ที่บริเวณ 2,033 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีเขียวนี่เลยนะครับเห็นไหมฮะเป็นแนวต้านสำคัญของทองคำนะครับถ้าเกิดว่าทองคำเนี่ย ชนบริเวณนี้แล้วเนี่ย น่าจะมีอาการย่อมาบ้างสักเล็กน้อยในสัปดาห์นะครับเราจะกลับไปดูทองคำในราย day กันนะครับว่าทองคำในราย day นั้นเริ่มจะสร้างกรอบการขึ้นแล้วนะครับ จะมีช่องทางการขึ้นแบบไหนไปชมกันเลยครับนี่ครับเราอยู่กับกราฟทองราย day อยู่นะครับเห็นไหมฮะช่องทางการขึ้นของบริเวณกรอบช่องทางสีเขียวบริเวณนี้นะครับเห็นไหมฮะขออนุญาตวงกลมให้ดูแล้วกันนะครับว่า นี่คือเป็นช่องทางกรอบในการขึ้นของราย day ตอนนี้นั้นติดแนวต้านอยู่บริเวณ 1,980 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะ 1986 นะครับ ถ้าเกิดว่าทองคำนะฮะสามารถที่จะยืนเหนือบริเวณ 1,986 เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้แล้วเนี่ยทองคำคิดว่าทองคำนะฮะก็จะกลับกลายเป็นขาขึ้นต่อได้เลยครับ เห็นไหมฮะบริเวณเส้นสีเขียวบริเวณนี้นะครับ ถ้าเกิดทองคำนะฮะขอย้ำว่ายืนเหนือบริเวณ 1986 ได้ ทองคำนะครับก็จะขึ้นต่ออย่างแน่นอนครับ ส่วนเป้าในการขึ้นนะฮะอยู่บริเวณนี้เลยครับบริเวณเส้นเหลืองด้านบนนะครับ เป้าในการขึ้นของทองคำในรอบวัน 2 วันนี้นะฮะอยู่ที่บริเวณ 2,025 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะ 2025 นะฮะนี่คือเป้าการขึ้นในราย day ของทองคำนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกราฟทองคำในราย 4 ชั่วโมงนะครับว่าตอนนี้ทองคำราย 4 ชั่วโมงนั้นเริ่มที่จะ sideway ออกข้างแล้วนะฮะและก็สร้างแนวรับค่อนข้างจะสำคัญมากๆเลยนะฮะถ้าเกิดว่ากราฟทองใน 4 ชั่วโมงนั้นผ่านแนวต้านบริเวณด้านบนบริเวณนี้ไปได้ ก็จะกลับกลายเป็นขาขึ้น ไปดูกันว่าแนวต้านด้านบนนี้อยู่ที่บริเวณเท่าไหร่ครับ นี่เลยครับ ตอนนี้เราอยู่กับกราฟราย 4 ชั่วโมงนะฮะแนวต้านด้านบนนะฮะของกราฟราย 4 ชั่วโมงนั้นอยู่ที่บริเวณนี้เลยครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าทองคำนะครับสามารถที่จะยืนเหนือบริเวณนี้นะครับ บริเวณเท่าไหร่ครับ บริเวณเส้นสีเขียวนะฮะยืนเหนือบริเวณ 1,984 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณนี้นะฮะ1984 นะครับ ทองคำนะฮะก็จะสามารถเป็นขาขึ้นต่อได้เลยนะครับ และถ้าเกิดว่าทองคำนะครับ ไม่สามารถยืนเหนือเส้นสีเขียวนี้ขึ้นไปได้นะครับ ทองคำนะฮะก็จะน่าลงมาทดสอบที่แนวรับเท่าไหร่ครับ บริเวณ 1,962 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะบริเวณเส้นสีแดงบริเวณนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นเป้าการทดสอบของทองคำถ้าเกิดไม่สามารถยืนเหนือ 1986 ไปได้ ทองคำนะฮะก็จะลงมาทดสอบบริเวณเส้นสีแดงบริเวณนี้วงสีเหลืองนะครับ อยู่ที่บริเวณ 1,960 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับ บริเวณนี้เลยนะฮะบริเวณเส้นสีแดงด้านล่างนะฮะ 1960 เหรียญต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญมากๆเลยนะฮะทองคำนะฮะอย่าหลุดบริเวณ 1960 นี้เด็ดขาดนะครับ ถ้าเกิดหลุดลงมาเนี่ยทองคำนะฮะก็จะมีโอกาสที่จะหลุดมายาวๆอยู่ที่บริเวณ 1,925 เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดท่านใดนะฮะคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับรบกวนครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับทีมงานเราด้วยนะฮะแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ